วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ตลาดนัดบ้านวังยางครับ ไปเบิ่งว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอาหยังมาขายแน่เนาะครับ อำเภอวังยางของเฮาก็ เป็นอำเภอ เล็กๆอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง มีสี่ตำบลเนาะยี่สิบเจ็ดหมู่บ้านครับ ก็ตรงนี้สิเป็นทางเข้า ตลาดนะครับหน้าตลาดตรงถนนวังยางนาแก่นะครับ เป็นบริเวณหน้าตลาดนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ เป็นเข้ามาก็สิมีแผง แผงผักเนาะแผงผักก็นำมาขายในตลาดนัดวังยางคือกันนะครับพี่น้อง ตรงนี้สิเป็นมันแก้ว มันแก้วฟักทองนะครับ เป็นแผงผักสดนะครับขายในตลาดนัดวังยางนะครับ มีทุกอย่างครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับมาย่างตลาดในมื้อนี้นะครับ วันที่สิบสี่กันยายนนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็น เมล็ดพันธุ์ผักนะครับมีทุกพันธุ์นะครับขายถุง ห่อละสิบบาทนะครับพี่น้อง ขายห่อละสิบบาทมีมีทุกเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ผักบุ้งจีนก็มีนะครับสิบบาท ก็มีผักกาดใหญ่สิบบาทนะครับห่อละสิบบาท มีเมล็ดพันธุ์ผักมาขายนำในตลาดนัดนะครับมีเสื้อผ้า มีทุกอย่างครับพี่น้อง ปกติแล้วตลาดนัดเพิ่นก็สิมีเดือนละสองเทื่อนะครับ มีวันที่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบเก้าของทุกเดือนนะครับตรงนี้ครับสวัสดีครับตรงนี้จะเป็น เอ่อหากไม้นะครับ เป็นหากไม้นะครับมีโดไม่รู้ล้มช้างนาวนะครับ ไม้กระทืบโลงหากไม้สมุนไพรนะครับพี่น้อง
มีชื่อให้ดู
ก็มีหลายสูตรนะครับมีประดงสามสิบสองนะครับ ก็มีมาขายในตลาดนัดเป็นประจำนะครับ มีเดือนละสองเทื่ออ๋อตรงนี้จะเป็นปลาย่างเนาะ ปลาย่างปลาย่างแดดเดียวครับพี่น้องก็มีมาขายในตลาดนัดคือกันครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตลาดนัดในยามเช้านะครับ ตลาดนัดนี่เพิ่นสิเปิดตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงนะครับพี่น้อง เดือนละสองเทื่อครับก็มีวันที่สิบสี่กับยี่สิบเก้าของทุกเดือนนะครับ สร้างกับมาย่างตลาดนัดนำนะครับ สร้างมาจากสุรินทร์ครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้อง กะเบาบางแน่จักหน่อยนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกพี่น้องก็ออกมาย่างตลาด เบาบางแน่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องในตลาดนัดวังยางนะครับ อ๋อสวัสดีครับ อันนี้สิเป็น ร้านอาหารตามสั่งนะครับพี่น้องร้านอาหารตามสั่ง หน้าตลาดนัดอำเภอวังยางเฮานะครับเป็นร้านแซ่บร้านหนึ่งของอำเภอวังยางนะครับ พี่น้องมาย่างตลาดนัดก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องมีพันธุ์ใหม่มาขายนะครับ พันธุ์ใหม่ก็นำมาขายในตลาดนัดนำมีผักอีตูเนาะ ผักโหระพา อ๋อนี่สิเป็นดอกไม้เนาะ ดอกไม้พันธุ์ใหม่นะครับ อ๋อนี่เป็นพันธุ์พันธุ์ดอกแก้วเนาะต้นดอกแก้วนะครับ ก็นำมาขายในตลาดนัดนำนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องเมื่อคืนฝนตกนะครับพี่น้องฝนตกหนัก ตอนเช้ามาแน่พี่น้องก็ออก มาย่างตลาด บ่หลายนะครับอ๋อนี่เป็นซุ้มปลาแดกเนาะปลาแดกก็นำมาขายในตลาดนัดนำนะครับ ปลาแดก
ครับผม
นัวปลาแดกแซ่บนะครับ แม่ค้ามาจากบ้านบอนเนาะ บ้านบอนนาแกก็นำมาขายในตลาดนัดวังยางนำนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องช้างมาจากสุรินทร์นะครับก็มาย่างตลาดนำนะครับ มีขายทุกอย่าง ในตลาดนัดวังยางนะครับ ตรงนี้สิเป็นบรรยากาศพี่น้องย่างตลาดนะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นขนมรังผึ้งนะครับถังทอง ขนมรังผึ้ง ขนมถังทองนะขนมรังผึ้งนะครับพี่น้อง มีขายชิ้นละสิบบาทนะครับ มีนำมาขายในตลาดนัดวังยางนะครับ เป็น ตรงนี้จะเป็นขนมถังทองนะครับพี่น้อง ขนมถังทองก็ขายชิ้นละสิบบาทคือกันครับ มีลูกเกดมีมะพร้าวนะครับ ถัดมาก็สิเป็น เครื่องใช้ในครัวเรือนนะครับก็นำมาขายในตลาดนัดนำนะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นซุ้ม เป็นแมลงทอดนะครับแผงแผงแมลงทอดนะครับ ก็จะมีตั๊กแตนทอดเนาะพี่น้อง มีตั๊กแตนทอดมีตัวไหมทอดแล้วก็มีมีจิลอแมงจิลอนะครับแมงจิลอทอดก็มีครับ จิ้งหรีด มีเขียดนะครับมีปูทอดนะครับตรงนี้จะเป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานนะครับถุงละสามสิบ ยี่สิบบาทนะครับอ๋อพี่น้องนี่เป็นยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ Happy Pig Thailand นะครับพี่น้อง เป็นช่องหนึ่งของอำเภอวังยาง Happy Pig Thailand ครับพี่น้องขอบคุณครับ อ๋อนี่น้องไอดินเนาะน้องไอดินกับมายางตลาดน้ำนะครับมื้อนี้ ครับมากับคุณแม่ลิเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับบรรยากาศพี่น้องย่างตลาดนัดอำเภอวังยางเฮานะครับในมื้อนี้นะครับ มื้อวันที่สิบสี่กันยายนนะครับ ปกติแล้วเพิ่นก็สิ จัดให้มีสองมื้อเนาะตลาดนัด ในวันที่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบเก้าของทุกเดือนนะครับ มีช้างจากสุรินทร์กับมายางน้ำนะครับพี่น้อง ขายทุกอย่างครับในตลาดนัดอำเภอวังยางนะครับเสื้อผ้าก็นำมาขายนะครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับบรรยากาศพี่น้องย่างตลาดนัด ก็สิรวบรวมบรรยากาศในชุมชนอำเภอวังยางเฮานะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับตรงนี้จะเป็นแผงผลไม้เนาะ เป็นแผงผลไม้นะครับขายยี่สิบ ยี่สิบห้าลองกองนะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นอาหารสดเนื้อหมูสดนะครับพี่น้อง มาพร้อมกับอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลก็มีนำมาขายนะครับมีปูทะเลนะครับ แล้วถัดมาก็จะเป็นกุ้งเนาะกุ้งทะเลกุ้งสดจากทะเลนะครับ มาขายในตลาดนัดอำเภอวังยางนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ พ่อค้าแม่ค้าแผงลอยก็ออกมาบ่หลายนะครับสำหรับมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับพี่น้อง อ๋อตรงนี้จะเป็นรถเข็นรถรถเข็นลูกชิ้นนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ ปกติเพิ่นก็สิขายอยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะหน้าโรงพยาบาลวังยางนะครับมื้อนี้เพิ่นก็มาออกตลาดนัดนำนะครับ เป็นรถเข็นลูกชิ้นทอดนะครับ อร่อยครับเจ้านี้ เจ้านี้อร่อยครับอยู่ขายอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับขายประจำตรงนี้จะเป็นเครื่องใช้เบ็ดเตล็ดนะครับในตลาดนัดวังยางนะครับ เครื่องใช้เบ็ดเตล็ดในครัวเรือนนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องในชุมชน อำเภอวังยางของเฮานะครับ ทางขวามือพี่น้องจะเป็นตลาดสดเนาะ ตลาดสดวังยางนะครับ ก็สิมีแผง หมูปิ้งเนาะ แล้วก็มีข้าวจี่ขายชิ้นละสิบบาทนะครับพี่น้อง ข้าวจี่ก็ขายชิ้นละสิบบาทอ๋อนี่เจ๊น้อยครับ เจ๊น้อยหมูปิ้งก็ขายอยู่หน้าตลาดสดอำเภอวังยางเด้อครับพี่น้อง ถ้าผ่านมาก็มาอุดหนุนน้ำเพิ่นนะครับ มาเที่ยวเลาะตลาดนัดนะครับ ขอบคุณครับ ก็พาพี่น้องมีทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นโซนหน้าตลาดสดนะครับ อ๋อตรงนี้จะเป็นปลาย่างเนาะ เป็นปลาย่างถัดมาสิเป็นโอ้ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับพี่น้องอันนี้บักขี้พวนเนาะ หายากนะครับมันสิมีแต่ยามฤดูฝนเนาะ ขายถุงละสิบบาทครับ ถัดมาก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ พร้อมทานได้เลยนะครับ มีทุกอย่างครับในตลาดนัดวังยางเอามีข้าวต้มมัดนะครับ สมผักเสียนก็มีครับ พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องเนาะครับ ในตลาดนัด อำเภอวังยางในมือนี้มีเสื้อผ้านำมาขายพร้อมสวัสดีครับ อ๋อถัดมาสิเป็นร้านส้มตำนะครับ ร้านส้มตำเจ๊ต๋องนะครับอยู่หน้าตลาด สดอำเภอวังยางเลยนะครับมีถัดมาก็สิเป็น แผงขายผลไม้นะครับลองกองสี่สิบบาทครับพี่น้อง ร้านตำบักหุ่งเนาะหรือร้านส้มตำเจ๊ต๋องเพิ่นก็ขายประจำนะครับอยู่หน้าตลาดวังยางนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้อง โอ้ถัดมาสิเป็นบาร์บีคิวเนาะ เป็น ไก่ทอดนะครับมีเฟรนช์ฟรายน้ำพร้อมนะครับเฟรนช์ฟรายทอดเนาะพี่น้อง ไก่ทอดก็ขายชิ้นละสิบบาทครับพี่น้องสามชิ้นยี่สิบ อันนี้เป็นปีกไก่ทอดนะครับเป็นบรรยากาศพี่น้อง อ๋อตรงนี้จะเป็น เสือหอกลูกชิ้นนะครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับย่างตลาดนัดในอำเภอวังยาง ถัดมาสิเป็นราดหน้ากระเพราปลานะครับ โอ้ราดหน้ากับ ราดหน้ากระเพาะปลาเนาะ โอ้ น่าทานครับพี่น้อง แม่ค้าผมเอาถุงหนึ่งครับ เอาราดหน้าครับ เป็นบรรยากาศในตลาดนัดอำเภอวังยางนะครับพี่น้อง อ๋อผมเอาเส้นหมี่ครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็น ถ่ายบรรยากาศในตลาดนัดอำเภอวังยางให้พี่น้องได้รับชมนะครับในมื้อนี้นะครับ สร้างกับมายางตลาดน้ำครับพี่น้อง ยางตลาดน้ำแต่พี่น้องกับเบาบางในจักหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ ฝนตกแห้งครับ อันนี้สิเป็นโซนหลังตลาดเนาะก็สิมีเสื้อผ้ามาขายน้ำพร้อมอ๋อนี่จะเป็นกระเหาะหอมเนาะเครื่องใช้ใน ในครัวเรือนนะครับ เป็นหอมกระเทียมพริก นะครับ ก็นำมาขาย ในตลาดนัดอ๋อตรงนี้จะเป็น ขาย ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นย่างนะครับมีตำบักหุ่งน้ำพร้อมนะครับพี่น้อง เนี่ยน้ำยังขังถนนอยู่เลยนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับ เป็นบรรยากาศพี่น้อง ในตลาดนัดอำเภอวังยางนะครับ ก็สิมีขึ้นเดือนละสองเทื่อเนาะครับ เดือนละสองเทื่อในวันที่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบเก้านะครับพี่น้องต้องมาก่อนเที่ยงนะครับ ถ้ามาหลังเที่ยงแล้วตลาดวายนะครับพี่น้อง วันนี้จะเป็น ขายเครื่องจักสานนะครับพี่น้อง ขายเครื่องจักสานในตลาดนัดวังยางนะครับ ก็มีของใส่พื้นเมืองนะครับมีหวดมีกระติบเข่านะครับ อ๋อทางขวามือพี่น้องนี่จะเป็น อของใช้ในครัวเรือนนะครับมี กะละมังคุถังนะครับ ถัดมาอันนี้เป็นถ่ายสุดซอยถ่ายสุดของตลาดนะครับก็สิมีร้านถ่ายรูปนะครับร้านถ่ายรูปเศรษฐพัฒน์สตูดิโอนะครับ เพิ่นก็ ย้ายร้านมาอยู่ใน บริเวณตลาด อำเภอวังยางนะครับอันนี้จะเป็นซอยสุดของตลาดนัดนะครับพี่น้องร้านเดิมเพิ่นสิอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลวังยาง ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ